Serving up a bad batch, too much bacon on it, bacon on it, bacon on it,
I said I'm
bacon on it.
Got it, lost it, got it, spent it, got it. Now I'm back to ballin', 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 ballin'.
Whoa. Hey, Wale, you gotta try these.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมเออร์เลนโบนะครับ นี่ แล้ววันนี้เราจะมา รีวิวหูฟัง เย้ วันนี้ครับผมก็ไปเดินเที่ยวมา ผมก็ไปเจอ นี่เจ้าตัวนี้ Skullcandy CRUSHER เอ้ย CRUSHER นะ หูฟังตัวนี้ ความพิเศษของมันก็คือ ที่ผมรู้มาก็คือมันสั่นได้ครับ เวลาเปิดเพลงมันจะตุ้งตุ้งสั่นอยู่ในหูนะครับ เจ้ารุ่นนี้ก็บอกว่าใช้ driver เป็น REX 40 driver มันทำให้เสียง smooth ขึ้นนะแล้วได้เบสที่มันดูทรงพลัง แล้วก็ Sensation 55 driver Create Extreme Bass Music Experience แบบว่า ได้ประสบการณ์ มันทำให้ได้ประสบการณ์ที่แบบ โหคุณจะไม่เคยลืมเลยอะไรเงี้ย หูฟังก็คือพับเก็บได้ มีกระเป๋า แล้วก็มีไมค์ จะมาแกะดูเลย นี่ดูกล่องดูกล่อง นี่ คำเตือนคำเตือน ระวัง ระวัง ระวังแบบระวังจะรู้สึกถึงเบสอะไรเงี้ย ปุ๊บเปิดกล่องมาปั๊บ ไม่มีเปิดกล่องมาปั๊บ ปั๊บ นี่ดูแค่กล่องก็โคตรเท่ผมว่า มันเท่มาก เดี๋ยวปรับกล้องให้ชัดๆ โอ้นี่ เปิดมาตอนแรกก็มี user guide ก็เป็นแบบว่าวิธีใช้อะไรอย่างงี้ ปุ๊บเราก็ จะข้ามไปว่าผมได้เปิดอ่านมาแล้วดูเล็กๆน้อยๆแอบดูมาแล้ว นี่ ปั๊บ นี่มันในนี้ก็จะประกอบด้วย 1 สายแจ็ค กับคู่มือการใช้นิดหน่อย 2 ตัวหูฟังเราเก็บไว้ก่อน 3 ถุงใส่หูฟังนะ เราจะเก็บไว้ก่อน ใต้กล่องมีอะไรปะวะ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ใบเสร็จ <laughs> แล้วปุ๊บป้าเก็บในกล่องปุ๊บกล่องเก็บไปก่อนปึ๊บ เดี๋ยวมาดูที่ แจ็คปึ๊บ ตัวแจ็คก็ จะเป็นประมาณนี้ นี่ยังจะไม่แกะออกมานะนี่ปุ๊บมีสีแดง สีแดง กับสีดำ ก็จะประมาณว่า สีแดงจะเสียบไปในตัวหูฟัง สายก็ยาวพอสมควรนะผมว่า ปุ๊บนี่วางไว้ก่อนปุ๊บนี่มาดู ที่หูฟังไอ้คู่มือก่อนคู่มือ นี่เป็นคู่มือเกี่ยวกับไมค์ใช่ป่าวะ คู่มือเกี่ยวกับไมโครโฟนว่าไมโครโฟนใช้ยังไงอะไรอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยดูที่หูฟังเราปั๊บ ตัวหูฟังนะครับปุ๊บพับเก็บได้ปุ๊บ ปุ๊บทีนี้ นี่หูฟังถ้าดูข้างล่างครับตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบแจ็คนะ ช่องเสียบแจ็คปุ๊บ หูฟังก็สามารถปรับขนาดได้ปรับขนาดได้ปุ๊บนะ ยืดหยุ่นยืดหยุ่นทำให้กระชับหูนะผมว่า บิดได้เล็กน้อยบิดได้เล็กน้อย นี่จะมี สกินโลโก้เขาปั๊บ เขียนว่าเป็นรูปนี่เป็นรูปหัวกะโหลกปุ๊บเดี๋ยวเปิดไฟปั๊บ ปุ๊บตรงนี้จะมีเขียนว่า นี่เขียนว่า Skullcandy ผมว่าตัวฟองน้ำเนี่ยมันทำให้นุ่มนะแล้วเวลาผมใส่เข้าไปเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันสงบดีนะแบบเหมือนแบบ นั่งคุยกับตัวเองได้เลยคือแบบมันเงียบมากนะ นี่ปุ๊บ ตรงนี้ครับจะมีที่มีปุ่มเล็กๆปุ่มมีปุ่มเห็นนะมีปุ่มปะ ปุ่มปุ๊บเราก็แกะออกมาให้อันนี้ก็ใส่ถ่าน AA 1ก้อน1ก้อน นี่คือลำโพงเราไงเจ้าลำโพงเรา ปั๊บลำโพง ตัวเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนก็ตัวสั่นๆเนี้ยปุ้งปุ้งปุ้ง นี่ดูที่หูฟังไอ้ที่ฟองน้ำ มันจะมีสกินเป็นลายนี่เป็นลายกะโหลกนะผมว่ามัน สุดยอดนะ <laughs> สุดยอดนะ เดี๋ยวใส่เข้าไปปั๊บ นี่ จะมาลองเทสเสียงกัน นี่ใส่แจ็คเข้าไปนะครับปุ๊บสีแดงใส่ไปปั๊บ ปุ๊บ เราก็จะ มาลองเทสเสียงกันเราใส่ เสียบเข้าไปปุ๊บเสียบแจ็คเข้าไปแล้วปุ๊บ นี่ครับลืมบอกนี่ตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่มเลื่อน มันเป็นความสั่นสมมติจะให้สั่นน้อยๆเงี้ยเราก็ปรับน้อยๆปรับน้อยๆไปปุ๊บเราสั่นมากเราอันนี้ผมจะปรับสุด เลยนี่สุดแล้วปั๊บเราใส่เข้าไป นี่นะครับหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับผมจะลองเปิดเพลงสักเพลงหนึ่งดูนะ เปิดเพลง บีท เปิดเสียงสุด โอ้โอ้ นะฮะมันสั่นได้จริงๆนะเนี่ย สุดยอด เนี่ยฮะเนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันสั่นได้จริงๆอะหูฟัง เนี่ยมันสั่นได้ไปดูครับขนาดนี้ก็แบบกระชับกับหน้านะเนี่ยกระชับกับหน้า เป๊ะเลยเนี่ยปุ๊บ เนิร์ดกระชับแล้วก็ปรับได้ปุ๊บแล้วก็ปรับของเราไป แล้วมันสุดยอดนะครับส่วนเรื่องผมว่าเรื่องดีไซน์มันก็ดูพื้นๆนะ มันดูเรียบๆอะ แต่มันก็โอเคนะผมว่า นี่อยู่ตรงนี้ ข้างบนก็จะมีนี่ ใส่ หัวมันก็ ไม่แย่นะมันก็นิ่มๆนี่นะมันโอเคนะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อมันลองใช้ดูกันได้นะครับ หูฟังนี้ผมปลื้มมาก ตอนนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย
Serving up a bad batch, too much bacon on it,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  bacon on it.
I said I'm Got it, lost it, got it, spent it, got it, now I'm back up ballin', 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 ballin'.
Whoa. Hey, Wale, you gotta try these.